สวัสดีค่ะพ้อกับสาวนิสาวปากโปกินแซ่บแล้วพี่น้อง พี่น้องมากินข้าวเช้ากับข่อย เนี่ย ส้มส้มงัวพี่น้อง กินง่ายอยู่ง่ายกินแค่อย่างเดียวล่ะพี่น้องต้องกินหยังหลายดอกประหยัดเงิน มาเด้อ เอา พริกกาพร้อม แซ่บคัก มะเขือ อยากข้าวเช้าพี่น้อง อันนี้ หัวเป็นจั่งซี้บ่แม่นพี่น้อง มันเพิ่งตื่นนี่บ่ได้หวีผม หน้าก็บ่ได้ทาแป้งอิหยังก็บ่ได้เฮ็ดพี่น้องหน้าสดสดเลย ก็สิคือฮวกเซาหุ่มแหน่จักหน่อยพี่น้อง อีกจักคำก่อนกินให้พี่ท่านผู้ชมเบิ่ง บักพริกกลับลงไปพี่น้อง ถ้ามีเหล้าติ เหล้าขาวกับอันโอ๊ย กับแกล้มพี่น้องอันกับแกล้มชั้นดี สุดยอดอีหลี อ่ะคุยอีกก่อน คือแซ่บแท้ แซ่บจนเซาบ่ได้พี่น้อง อ่ะเอาคำใหญ่ๆเลย บ่คำน้อยดอกมันนานอิ่ม อื้อหือ นู่ติ๊บข้าวข้อย บักใหญ่เลย บักพริก เขาท่าปานเรือพี่น้อง กำลังเป็นพอดีสมอำลำพี่น้อง อันนี้คั่วเอาเด้อพี่น้องมันเลยเป็นจั่งซี้ มันเลยมุนแอมแฮมเห็นบ่ได้ใส่น้ำมันพี่น้อง คั่วใส่หม้อใส่ไฟ ฮ้อนท้องวาบๆพี่น้องเอ้ย ไปก่อนพี่น้อง แซ่บคักกินส่ำนี้พอตอนเช้านี่แหละข้าวเช้าพี่น้อง